ครับพี่ เนี่ย ตัวนี้กับตัว
เออตัวผู้ทั้งสองตัว
ตัวดำลูกมันนี้
เอออันนี้ลูกอันนี้
อ๋อที่ว่าจะขายตัวไหนตัวนี้
ตัวนี้กับตัวนี้
อืม
เขียนเลยว่าทำไมไม่ใช้ตัวนู้นด้วยตัวแม่ตัวเมีย ตัวสาว ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวคิดดูก่อน
อืม โอเก็บไว้ก่อน โอ้ยเขาสวยของเขา
นั่นแต่มัน หมดแก่มันหมดลูกแล้วมั้ง
แก่ ครับ
ไม่เห็นขึ้นอีก
อืม
ลูกเยอะแล้ว
เดี๋ยวพี่จะขายกี่บาทครับสองตัวนี้
ยังไม่รู้เลยฮะต้องมาดูครับ
อ๋อให้เขาไปดูจะไม่ตั้งราคาเนาะ
ยังจะดู
อื
แต่ว่าจะถามยายบุญ
ม
อะไรด้วยเขาเคยขึ้นไปถามเขาเพิ่งจะเลี้ยงอยู่
ครับครับก็ ตอนแรกผมก็นึกว่าของพี่ก็ไม่มีแล้วนะ
อืม เพิ่งจะเลี้ยงยังไม่เคยได้ขายตัวเลย
อืม อ๋อ
เพิ่งจะเพาะ
ก็ได้รุ่น
เพิ่งจะเพาะ
สวยยังเนี่ยสวยมากเลยตัวผู้
แล้วตัวมันอ้วน
คมเดียว
ดีกว่า
สูงเข้าอกผมประมาณ150ความยาวก็ประมาณไม่กว่าไม่ถึงไม่50นั่น คันดำมันแดง ตัวเลย ก็ใครมาใครสนใจก็แวะมาถามถ่ายกันได้นะ <laughs> บุรายติดกับพระพุทธรูปนะครับ ขายสองตัว คู่เนาะแต่ว่าราคานั้น ไม่ได้ ตั้งไว้ครับนะมาคุยกันเอง ทางที่ฝากเบอร์โทรไปด้วยก็ได้
081
081
3591475
เอ้ยพูดใหม่ครับหนึ่ง
0813591475
อ๋อครับก็ราคาก็ตกลงกันเองนะครับ ผมก็เป็นแค่ส่วนกลาง ตัวกลางนะครับ นะครับก็บ้านที่ดูที่บุรายนะครับบ้านบุราย ตำบลจระเข้มากอำเภอโพนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตกลงกันเองนะผมแค่เป็นแค่ส่วนกลาง นะครับ เพราะว่าพี่เขาก็เพิ่งหัดเลี้ยงปีแรกเนาะ ครั้งแรก
เอ้ยยังไม่เคยได้ขายวัว
ครับ ยังไม่ขายอยู่นะครับ ยอดมาก แต่ผมดูในสายตาก็สวยดีนะครับ ส่วนพี่นะครับส่วนน้องก็ไอ้ยังเล็กอยู่
อายุมากแต่ ตัวมันเล็ก มัน
อันนี้พอเขามาเห็นหมูนี่โอ้เขานี่เลย
มันโตเร็ว
ยอดเลยเนี่ย
อันนี้พันเนื้อด้วย
3 เดือน3 เดือนได้100 กิโล 80 90 โล 100 โลนึงก็สุดยอดแล้วเนี่ย
3 เดือน วันนี้เต็มเต็ม
นั่นแหละว่าเข้ากิน
โอเค แต่หากแต่ว่าถ้าใครเลี้ยงเกิน4 เดือน4 เดือนไปก็ขาดทุนทั้งยับเลย
ขาดทุนเยอะยับ
ที่ถ้าหมูมันแพงมันได้ราคาไม่ขาดทุน
แต่นี่ หัวอาหารมันแพงแต่หมูมันถูกมันก็ขาดทุนเหมือนกัน3 เดือนก็ขาด
เหมือนกัน เดี๋ยวที่เรามีแม่พันธุ์ตัวเองเนาะ
จ้ะ
แต่หากอยากขายจะซื้อลูกพันธุ์มาด้วย
เซ็ต
นะ
เซ็ต
ตัวละ2,000
เนี่ยผมขายไปแล้วนี่ เอามาจับวันที่28
ตัวนี้
มันถึงมาทับพอพันมันก็ไม่ติดอีกมันแพงลูกเนี่ย
อ๋อมันใจหมดมันหมดเลยมั้ง
แพงลูก แต่ถ้าใส่
แต่นี่เพิ่งลูกสอง
ถ้าทับอีกมันก็คงไม่ติดเพราะมันอ้วนมาก
ชุดหรือสองโคก
พวกนั้นเนี่ย
ตัวนี้มัน8-9 เดือนนะครับตัวนั้นก็ขวบกว่านะครับ สองตัวนะครับ เบอร์ติดต่อก็ที่ผม ฝากไว้นั่นเลยครับ คุยกันเองราคาคุยกันเองที่เขาจะไม่บอกราคา นะครับ ไปครับ นะครับก็ ไม่มีตำหนิเนาะมี ตำหนิ นะครับ ตัวจริงๆ นี่ครับให้ดูใกล้ๆครับ ครับ นะครับก็ เขาก็มี หมูด้วยหมูด้วยนะครับ นี่ ยอดเลย ตัวหนึ่งก็ประมาณ70-80 กิโลมั้งเนี่ย ถึงไหมถึงหรือมั้ง
ประมาณ ข้างตัวหนึ่ง ประมาณ100 กิโลกับ90 กิโล
ฮะเนี่ย
สั่งอยู่แล้วตัวหนึ่ง
เลี้ยงไม่ได้ให้ถึง100 กิโล
มันมี
นี่
ถึง100 โลประมาณตัวสองตัว
ไอ้ อันนี้ก็ถึง
นั่นเองเลี้ยงไม่ได้ให้ถึง100 กิโลเดี๋ยวผมยังไม่ผมเคยเลี้ยงมาไม่เคยได้100
เนี่ย
กิโลสักที
นี่เลี้ยง3 เดือนเอง
นี่เพิ่ง3 เดือนวันนี้แหละ เพิ่ง3 เดือนวันนี้
3 เดือน
อันนี้24ใช่ไหม
ครับ
แยกจากแม่มา24ได้3เนี่ยได้3 เดือน
ผมเลี้ยงมาไม่เคยได้ถึง80 กิโลสักที
ใช่
โอ้ย
เรื่องอาหารเรื่อง
ดู สะอาดมากเลยดูสุดยอดเลย อืม ตอนนี้ก็แพงไหมไม่เพชรอี
ไม่ถ้า
ปีที่แล้ว ลูกมันตัวละ2,000ไอ้คุณอย่างนี้ก็ตัวอากิโลละ100โอ้ปีที่แล้วไม่มีลูกหมูจะขาย
อืม
เลี้ยงอย่างดีเนี่ยครับมาดูแลมันยังเปื้อน
อืม
3 ชั่วโมงมาดูทีหนึ่ง3 ชั่วโมงก็
อันนี้ก็
มายกที่
อันนี้ก็ไม่ได้นอนที่นี่เนาะ
ไม่ได้นอนลอยห้มู
โอ ยมีแต่ไม่มีนอนเฝ้า
ลอยหมู ลอยหมู
สุดยอดมาก
มันไม่มีโยนขโมยมัน
เลี้ยงกี่เดือนได้ เลี้ยงกี่เดือนว่าจะรอถึง4 เดือนโอ้ไปไม่ไหวค่าอาหารมันแพง
ไม่ไหวหรอก ไม่ได้ไม่ได้ถึง100
หาเงินไม่ทัน
โลแล้วมันก็ปล่อยแล้ว
อืม จ้ะ
แต่ก็
แต่มีอยู่สองตัวไหม
คนที่เขาก็เอาไปนะเขาชอบขนาดนี้แหละพอดีครับ
โอ้แต่ซื้อมาจากไหนเมื่อวาน
90 100